วันนี้นะคะ มาพบกับร้านเราอีกแล้วนะคะ กับการไลฟ์สด ลดราคาแบบสะใจ ย้ำอีกครั้งนะคะ ร้านเราลดราคาครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ อู้ สวัสดี 1,000 คนดูค่ะ คนที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ คนดูใกล้ถึง 2,000 เราจะเริ่มปล่อยสินค้าโปรโมชั่นพิเศษแล้วนะคะ โห 1,900 คนเลยเหรอคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะปล่อยสินค้าแล้วนะคะ
ไหนหรอทำไมเพิ่งขึ้นฟีดแต่คนดูเยอะมากนะ สินค้าอะไรมีโปรโมชั่นพิเศษด้วย ช่วยแชร์ดีกว่าอยากรู้แล้วว่าเป็นสินค้าอะไรกันแน่
แต่วันนี้ให้ไปเลยราคาครึ่งต่อครึ่ง 4,500 บาท รีบกดรีบกดเลยนะคะ คนดูถึง 2,000 แล้วนะคะ เราจะเริ่มปล่อยสินค้าโปรโมชั่นพิเศษแล้วนะคะ สินค้าในวันนี้ก็คือ โทรศัพท์ iPhone 13 จากราคาปกติ 9,500 บาท แต่วันนี้ลดครึ่งต่อครึ่งเพียงราคาแค่ 4,500 บาทค่ะ รีบกดเลยนะคะ
โห โปรโมชั่นสินค้าดีมากลดราคาตั้งเยอะ ถ้าฉันไม่ซื้อนะ ก็พลาดแล้วแหละ แบบนี้ก็ต้องกดสั่งแล้วเนาะ ฉันกดสั่งเลยดีกว่า
ยินดีด้วยนะคะ คุณก้า คุณคือผู้โชคดีได้รับสินค้าจากโปรโมชั่นทางร้านเรานะคะ อย่าลืมส่งที่อยู่ ให้กับทางร้านเราด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ อันนี้ค่ะประมาณนี้เลยนะคะ ปกติกี่ชั่วโมง มีลูกค้า F ไปตั้งหลายบ้าน ลูกค้าสมัยนี้มันโง่จริงๆ จะ F ก็ไม่ดูอะไรเลย จะสั่งก็สั่ง แต่ไม่เป็นไร ตังค์มีแต่ของอยู่ครบ ฮัลโหล
ค่ะ สวัสดีค่ะ พนักงานขนส่งยินดีบริการค่ะ
มารับของที่บ้านของฉันด้วยนะคะ พอดีว่าไม่สะดวกไปส่งที่ไปรษณีย์เองค่ะ พอดีว่าของเยอะค่ะ ฉันขนไม่ไหว
ค่ะ ได้เลยค่ะ เป็นหน้าที่ของพนักงานขนส่งอยู่แล้วนะคะ รบกวนคุณลูกค้าแค่ส่ง location มาทีนะคะ ฉันกำลังออกไปรับค่ะ
ได้ เดี๋ยวส่งไป พนักงานขนส่งไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ของส่งให้ถึงมือลูกค้าด้วยล่ะ ราคาไม่ใช่ถูกถูก
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เอ๊ะแต่ดูสถานที่แล้วไม่น่าจะเป็นที่ขายของนะคะ
ที่ส่งของก็ส่งของไปสิ อย่ามายุ่งหนักใจเปล่าๆ
แค่นี้ทำไมต้องเหวี่ยงวะอ้าวงงเลยแล้ว ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฉันถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าอยู่บ้านไหมคะ
อยู่ค่ะ ตอนนี้กำลังลงไปค่ะ รอไปดูนะคะ
นี่ค่ะ
ทำไมกล่องเบาจัง
ค่ะ ฉันเป็นแค่พนักงานส่งของค่ะ ฉันไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
เรามาแกะกล่องดีกว่า ว่าโทรศัพท์ใหม่ของฉัน อู้ได้โทรศัพท์ใหม่เออ ได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว สวยจัง ฮะ ได้แค่เคสเหรอ ฉันอุตส่าห์จ่าย 4,500 จะได้โทรศัพท์ iPhone 13 เนี่ยนะ ได้แค่เคสอย่างเดียว 4,500 แม่ค้านี่โกงจริงๆเลยเนาะ
เมื่อลูกค้าได้รับสินค้าไม่ตรงปก ลูกค้าคนนี้ได้ทำการโพสต์หาคนที่ถูกโกงจากร้านนี้ด้วยกัน และได้รวมตัวกันเพื่อโพสต์ประจานร้านขายไอโฟนร้านนี้
นี่เธอโดนหลอกมาด้วยใช่ไหม
ไอฉันก็โดนหลอกมาเหมือนกัน ไม่น่าไปสั่งเลย ของก็มาไม่ตรงปก ของก๊องแก๊ง ของเล่นเด็กชัด
ร้านนี้แรงกว่าเยอะเลยเสียเงินไปหมื่นกว่า คิดว่าจะได้ของที่ตรงกับไลฟ์ที่ไหนได้หลอกเอาเงิน
แบบนี้เราต้องช่วยกันรวบรวมข้อมูลหลักฐาน แล้วก็เราไปประจานร้านเลยปะ
ๆดี
เอาไหม
ดีเหมือนกัน ฉันก็ไม่อยากเห็นเหยื่อคนอื่นโดนเหมือนพวกเรา
ฉันมีหลักฐานเดี๋ยวฉันส่งไปนะทุกคน
วันต่อมา
นี่มันโพสต์บ้าอะไร คนมาถล่มร้านฉันเหรอเนี่ย เพจก็โดนแบนไลฟ์สดก็ไม่ได้ พวกมันรวมหัวถล่มฉันเหรอเนี่ย รายได้ฉันจะหาที่ไหน ในเมื่อเพจเข้าใช้งานไม่ได้ นี่ฉันหมดหนทางจริงๆเหรอ ไม่น่าไปหลอกลวงลูกค้าเลย ฉันจะติดคุกไหมเนี่ย จะเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายเขาอ่ะ
และในวันต่อมาแม่ค้าคนนี้ได้ทำการถ่ายคลิปโพสต์ขอโทษ
ดีค่ะ ดิฉันเป็นเจ้าของเพจร้าน iPhone จะออกมาขอโทษลูกค้าทุกคนที่กระทำผิดไป ดิฉันจะขอคืนเงินทั้งหมดที่หลอกลวงมา ที่ร้านของดิฉันไม่มีสินค้าที่ลูกค้าต้องการ ลูกค้าคนไหนที่ได้สั่งซื้อทางเพจของร้าน สามารถติดต่อผ่านเพจนี้ อย่าแจ้งความดิฉันเลยนะคะ ดิฉันมีครอบครัวที่ต้องดูแล ฉันขอโทษจากใจจริงๆค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
การหลอกลวงไม่ใช่หนทางที่ดี ถึงมันจะไม่ส่งผล ณ เวลานั้น แต่ทุกอย่างย่อมได้รับสิ่งตอบแทน ไม่ช้าก็เร็ว
ค่ะกับ ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับอีกแล้ว
ค่ะ เป็นหน้าที่ของพนักงานขนส่งอยู่แล้วนะคะ เอ๊ะลองละ
โอ้โห สินค้า
ออกมาเหมือนกัน ไม่น่าไปสั่ง